สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับคลิปนี้ก็เป็นการอ่านดวงของผู้ที่เกิดในราศีตุลนะครับขอย้ำนะครับว่าเป็นพลังดวงของผู้ที่เป็นชาวราศีตุลเท่านั้นนะครับดวง9วัน ช่วงวันที่ 28 ตุลาคมถึงวันที่ 5 พฤศจิกายนนี้นะครับ ผู้ที่เกิดในราศีตุลนะครับซึ่งแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคมถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนนะครับเป็นการอ่านดวงนะครับ ใน เกี่ยวกับการงานการเงินความรักความสัมพันธ์โดยกว้างๆนะครับไม่ได้เป็นดวง ส่วนตัวเฉพาะเจาะจงของผู้หนึ่งผู้ใดนะครับ ก็ขอให้ชาวราศีตุลทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้น ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับให้พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านนะครับคำพยากรณ์ที่ดีๆนั้นก็ขอให้เกิดความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาขึ้นจริงนะครับที่จะสร้างความมั่งมีสีสุขให้เกิดขึ้นนะครับอะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยวางทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับ ก็มาดูกันนะครับจากราศีตุลนะครับกับการเปิดไพ่สำรับแรก3ใบนะครับที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์การงานการเงินนะครับในภาพรวม The Emperor นะครับก็เป็นไพ่ใหญ่นะครับจึงบ่งบอกถึงความสำเร็จอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องกับความเติบโตนะครับกับการบริหารอย่างคุณภาพประสิทธิภาพและก็การได้รับการสนับสนุนไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับสถานการณ์เก่าๆที่จะเข้ามา สร้างความเติบโตรุ่งเรืองใหม่ให้เกิดขึ้นนะครับและก็ยกระดับความเติบโตอย่างมีคุณค่าต่อไป ในทิศทางที่ดีนะครับที่จะทำให้ท่านเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ ด้วยความเติบโตรุ่งเรืองนะครับมาเปิดไพ่สำรับ1 3ใบนะครับเกี่ยวกับการเงิน ว่าจะเป็นไป1เหรียญนะครับก็โอกาสดีๆนะครับตังเงินทรัพย์สินก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆเข้ามานะครับได้รับชัยชนะในความสำเร็จได้รับพลังสนับสนุนเกื้อกูลในทิศทางที่ดีที่จะเดินหน้าเติบโตในการเก็บเกี่ยวผลประโยชน์นะครับ เงินที่หลั่งไหลเข้ามาอย่างรวดเร็วแต่ก็มีรายจ่ายที่ต้องใช้ต้องจ่ายรวดเร็วเช่นกันนะครับที่มีกำหนดตามเป้าหมายในการจับจ่ายใช้สอยนะครับมาดูใน3ใบสำรับหนึ่งนะครับที่ บ่งบอกถึงสถานการณ์เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ ในช่วง9วันดังกล่าวนี้นะครับ The Devil นะครับ พลังแห่งความเสน่ห์คลั่งไคล้ ความรักความอบอุ่นความผูกพันที่มั่นคงนะครับและก็โอกาสดีๆในการพัฒนาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับ ก็เป็นช่วงเวลาดีๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ภาพรวมๆที่เปิดออกมาทั้ง3สำรับสำรับละ3ใบนะครับทั้งสถานการณ์ของการงานการเงินความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลนะครับในช่วงนี้ เป็นโอกาสที่ดีๆนะครับก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่า เมื่อกี้ถ้าเห็นดูตอนต้นคลิปนะครับการ ฉีกไพ่สำรับนี้นะครับก็มีของชาวราฉีกไพ่ได้ของชาวราศีตุลให้เห็นเหมือนกันนะครับแล้วก็ตอนที่จะ ใช้ไพ่นี้มาเปิดก่อนหน้านี้นะครับที่ก่อนจะมาตั้งของไพ่เกี่ยวกับความรักก็ ฉีกไพ่ก็ได้ของชาวราศีตุลเหมือนกันนะครับก็ไม่น่าเชื่อว่าสองสำรับที่ฉีกไพ่ออกมาของชาวราศีตุลจะฉีกไพ่ได้ก่อนที่จะสับไพ่นะครับได้ของชาวราศีตุลถึงสองสำรับแล้วก็ไพ่ที่เปิดออกมานะครับในทิศทางที่ดีไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์การงานการเงินหรือความรักความสัมพันธ์ก็ตามนะครับในสถานการณ์การงานนะครับมีความมั่นคงในทิศทางที่ดีกับการบริหารการจัดการนะครับแล้วก็การได้รับ ความไว้วางใจได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ในทิศทางที่ดีแนวทางเก่าๆนะครับที่เคยสร้างผลงานนั้น ที่มีคุณค่าก็จะนำมาสร้างโอกาสใหม่นะครับให้ท่านได้ ยกระดับความเติบโตอีกครั้งหนึ่งที่จะดึงดูดผลประโยชน์ผลกำไรผลต่างการเงินเข้ามาเติมเต็มหรือบางท่านนะครับก็มีโอกาสผู้หลักผู้ใหญ่ไว้วางใจนะครับซึ่งบางทีก็จะ ท่านเคยละหน้าที่การงานมาแล้วอาจจะด้วย หมดวาระหรืออะไรก็ตามแต่นะครับที่เป็นหน้าที่เดิมๆก่อนหน้านี้สิ้นสุดและก็จะถูกเรียกตัวโดยผู้หลักผู้ใหญ่ยังเชื่อในศรัทธายังเชื่อในความสามารถนะครับที่อาจจะเรียกตัวกลับไปรับหน้าที่นั้นใหม่อีกครั้งหนึ่งได้ด้วยนะครับหรืออาจจะอะไรที่เคยกั้งค้างเก่าๆที่อยากจะดำเนินการแล้วไม่มีโอกาสนะครับที่นำมาปัดฝุ่นแล้วก็สร้างโอกาสของการยกระดับความเติบโตสร้างเป็นรูปธรรมขึ้นที่จะสร้างรายรับรายได้นะครับหรือบางท่านมีโอกาสนะครับรับกับตำแหน่งใหม่ๆที่ยกระดับเติมมากกว่าเดิมที่ผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีเห็นผลงานของท่านนะครับผลงานเก่าๆเห็นก้าวตานะครับก็ทำให้มีการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเลื่อนระดับ ต่างเงินเดือนที่โตมากกว่าเดิมบางท่านก็มีโอกาสนะครับได้เดินทางไปรับตำแหน่งในต่างประเทศได้ด้วยที่อาจจะมีเข้ามาในช่วงเวลาดังกล่าวนี้นะครับหรืออาจจะเป็นโครงการเกี่ยวกับการงานธุรกิจของท่านในต่างประเทศนะครับที่อาจจะมีเข้ามาที่มีผลประโยชน์มากมายที่จะดึงดูดเงินตราต่างประเทศเข้ามาเติมเต็มนะครับก็เป็นโอกาสที่ดีทางการงาน ธุรกิจนะครับที่มีความสำเร็จที่ท่านนั้นใช้ทั้งศักยภาพของท่านบริหารจัดการแล้วก็การได้รับสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ไว้วางใจในทิศทางที่ดีนะครับตั้งผลงานเก่าๆสร้างผลให้ท่านเจริญเติบโตรุ่งเรืองหรืออะไรที่เคยตกค้างค้างเอาไว้ก็จะนำมายกระดับสร้างเป็นรูปธรรมขึ้นหรืออะไรที่เคยสร้างผลงานสร้างความสำเร็จแล้วที่มีผลประโยชน์มากมายมหาศาลนะครับก็จะนำมาสร้าง เป็นฤดูใหม่อีกครั้งหนึ่งที่อาจจะเกิดขึ้นก็เป็นโอกาสดีๆนะครับที่จะมาสร้างความรุ่งเรืองในความสำเร็จและก็เติมเต็มต่างการเงินนะครับก็ส่งผลให้การเงินของชาวราศีตุลในช่วงนี้นะครับ1เหรียญขึ้นมาใบแรกนะครับก็บ่งบอกถึงเงินก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆนะครับที่มาจากผลสำเร็จมากมายก็อย่างที่กล่าวบางท่านก็โครงการในต่างประเทศนะครับที่มีผลกำไรได้ด้วยนะครับผลกำไรมากมายมหาศาลนะครับที่รับชัยชนะบางทีนะครับท่านใช้ความพยายามในการต่อสู้แข่งขันว่าประมูลอะไรมากับโครงการอะไรใหม่ๆนะครับที่ได้รับเข้ามาแล้วก็มีผลกำไรมากมายนะครับใน งานชิ้นงานนั้นนะครับก็ทำให้ได้รับการสนับสนุนที่จะสร้างความสำเร็จแล้วก็เก็บเกี่ยวผลประโยชน์กำไรเข้ามาสร้างความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มั่งมีสีสุขให้เกิดขึ้นอย่างมีคุณค่ามากมายนะครับที่นอกเหนือจากความสำเร็จแล้ว ในเรื่องการงานธุรกิจของท่านที่ดึงดูดเงินเข้ามานะครับไม่ว่าเงินในประเทศเงินต่างประเทศก็ตามนะครับก็จะมีในเรื่องของการเสี่ยงดวงนะครับที่อาจจะมีเข้ามาที่จะทำให้ หลายๆท่านนะครับชาวราศีตุลได้รับโอกาสนะครับกับการเสี่ยงดวงได้ลาภก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆในช่วงนี้นะครับก็เป็นโอกาสที่ดีเข้ามานะครับได้รับพลังสนับสนุนทางการเงินในทิศทางที่ดีแม้ท่านจะมีในเรื่องของรายจ่ายที่ต้องชำระ ต้องใช้จ่ายก็ตามตามกำหนดเป้าหมายก็ตามนะครับเงินก็จะหลั่งไหลเข้ามาสนับสนุนให้ท่านมีจับจ่ายใช้สอยตามเวลาไม่ตั้งใจร้อนไม่ต้องกังวลนะครับซึ่งบางทีบางท่านก็จะเรียกว่า กับสถานการณ์ที่จะใช้จ่ายนั้นบางทีก็จะรู้สึกหงุดหงิดกังวลบ้างอะไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นตั้งสร้างความสดชื่นแจ่มใสเบิกบานให้เกิดขึ้นนะครับเงินก็จะหลั่งไหลมาเติมเต็มให้ท่านได้ชำระได้ใช้จ่ายตามเป้าหมายที่มีกำหนดนั้นด้วยความปลอดภัยนะครับเงินจะเข้ามาสร้างความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นผลประโยชน์จากโครงการใหม่ๆนะครับได้กำไรมากมายเยอะแยะนะครับหรือคนที่ว่างงานอยู่ก็มีโอกาสนะครับที่ได้มีงานทำแล้วก็สร้างรายได้เข้ามาหรือการได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเลื่อนระดับเงินเดือนที่เติบโตมากยิ่งขึ้นนะครับที่มีเข้ามากับรายได้รายรับที่ทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับหรือเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคที่มีเข้ามานั่นเองนะครับ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับคนที่โสดก็มีโอกาสนะครับมีโอกาสพัฒนาในความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ ซึ่ง อาจจะพบกับรักที่เข้ามาสร้างความผูกพันได้พบสบตาใครสักคนหนึ่งแล้วก็มีโอกาสพัฒนาไปสู่ความผูกพันที่สำเร็จสมหวังนะครับเพราะว่าตอนฉีกไพ่ได้ชัดติดขึ้นมาก็บ่งบอกถึงเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ต่างกฎหมายนะครับที่อาจจะมีการในเรื่องของจดทะเบียนสมรสแต่งงานอะไรใช้ชีวิตคู่นะครับที่อาจจะเกิดขึ้นของคนโสดที่ได้พบรักนะครับที่ ลุ่มหลงเสน่ห์ซึ่งกันและกันแล้วก็มีโอกาสพัฒนาไปสู่อนาคตที่จะสู่การใช้ชีวิตคู่นะครับถ้าว่าเกิดความรักความสัมพันธ์ขึ้นในช่วง9วันนี้นะครับก็จะเป็นรักดีๆนะครับที่จะ มีความเติบโตในความสัมพันธ์ที่จะสู่การ แต่งงานใช้ชีวิตคู่จดทะเบียนสมรสอะไรเกิดขึ้นนั่นเองนะครับแต่ถ้ายังไม่เจอความรักความสัมพันธ์นะครับท่านก็อยู่อย่างโสดๆก็มีความสุขแจ่มใสเบิกบานในทิศทางที่ดีแบบโสดๆนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ความรักความสัมพันธ์ในช่วง9วันดังกล่าวนี้นะครับก็มีการพัฒนาให้เติบโตต่อไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับคู่ที่มีปัญหาก็จะได้รับการคลี่คลายนะครับอย่าใส่ใจกันด้วยความรู้สึกดีๆสบตากันด้วยความอบอุ่นเติมพลังแห่งความเสน่หาเพื่อคลี่คลายปัญหาต่างๆแล้วก็พัฒนาความรักความสัมพันธ์ให้มีความผูกพันเดินหน้าเติบโตต่อไปส่วนคู่ที่ไม่มีปัญหานะครับความรักความสัมพันธ์ก็เติมเต็มด้วยพลังเสน่หาเข้าหากันมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับเพื่อพัฒนาความรักความสัมพันธ์ให้เติบโตต่อไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับบางท่านก็ตั้งความหวังนะครับในการที่จะมีบุตรมีทายาทอะไรต่างๆนะครับก็ช่วงนี้ก็เรียกว่าเร่งเวลานะครับในการที่จะสร้างทายาทอะไรเกิดขึ้นนะครับก็เติมพลังแห่งความรักความเสน่ห์เข้ามาดูแลนะครับมีความฉ่ำหวานในความรักความสัมพันธ์ก็มีการเติบโต อย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีเข้าใจกันในทิศทางที่ดีที่จะนำมาซึ่งเติมพลังแห่งความสุขร่วมกันนะครับก็จะทำให้หลายๆคู่นะครับที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการตั้งครรภ์มีบุตรมีทายาทต่อไปนั่นเองนะครับก็เป็นความสดชื่นแจ่มใสในความรักความสัมพันธ์ในช่วง วันเวลาดังกล่าวนี้นะครับนี่ก็คือพลัง รวมๆนะครับของผู้ที่เป็นชาวราศีตุลในช่วงวันที่ 28 ตุลาคมถึงวันที่ 5 พฤศจิกายนนี้นะครับก็ขอให้ชาวราศีตุลทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นมีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นมั่นคงมั่งมีสีสุขตลอดกาลนะครับขอบคุณครับ